อันนี้เรียกอะไรนะเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์หาดใหญ่ครับ
เบอร์เกอร์หาดใหญ่
ไอ้นี่ต้องเปลี่ยนเป็นเตาแบบที่เขาทำสเต็กอ่ะมันถึงจะไม่ติด
ใช่ครับ
ใช่
อ่า
นี่เขาซื้อแฟรนไชส์มาไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับก็คือ
คิดเองเหรอ
ไปเรียนไปเรียนไปเรียนกับเพื่อนมาที่หาดใหญ่ครับพอดีแฟนเป็นคนหาดใหญ่
อ๋อ อ๋อตอนแต่งงานก็มา
ครับ นะ
<laughs>
แต่งงานครับ
เป็นเพื่อนกับหมวดลง
ที่ผมกินเนี่ยเนื้อกับไก่อร่อยมาก
อืม
แต่ผมกินเนื้อตลอด
ลุง ลุงกินเนื้อตลอดหอม
ใช่เนื้อตลอด
กินแต่เนื้ออย่างอื่นไม่กิน
กินแต่เนื้ออย่างอื่นกลัวกลัวไม่อร่อย
อืม
แต่บางคนก็ว่าอร่อยแล้วแต่แล้วแต่คนด้วย
บางคนเขาไม่กินเนื้อไงแต่เราชอบ
ใช่
เพราะส่วนใหญ่ถ้าไปกินจะไปกินแต่เบอร์เกอร์คิงเบอร์เกอร์คิงมันจะเป็นเนื้อไงตัว Whopper อ่ะมันจะเป็นเนื้อชิ้นนั้นอ่ะ
ใช่
แต่
อืม
พวกเบอร์เกอร์พวกนั้นเห็นเห็นมีคนบอกว่าแตกต่างกันเลยเพราะว่ามันไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบบางคนก็ชอบอันนี้
อืม
ก็แล้วแต่
<chuckles> แล้วแต่แล้วแต่
ไม่รู้นะน้อยคุยบอกว่าอร่อย
เดี๋ยวลองดูลองดูจะได้รู้ว่าอันไหนเปรียบเทียบว่าอันไหนอร่อยกว่า
อืม อยู่ลึกไปหน่อย
ครับ
เพราะว่าเตาอย่างนี้มันมันไม่มันไม่
ใช่ครับกำลังสั่งทำเตาใหม่เพราะว่าผมเพิ่งเปิดมาแค่
มันไม่ได้
ไม่กี่วันเอง
อาทิตย์เดียว ก็คือ เพราะว่าลูกค้าตามอย่างนี้มันก็คือมันไม่ใช่อาหารทั่วไปใช่ไหมครับก็เลยไม่
ใช่มันไม่ค่อยมี
ยังไม่ได้
<laughs> ไม่ค่อยมีคนใช่ไหม
ยังไม่ได้โอ้แต่ลูกค้าเยอะครับ
เออ
ต่อคิวช่วงเย็นๆเนี่ยจะต่อคิวเยอะเลย
เย็นๆวันหนึ่งก็ได้เจ็ดสิบแปดสิบลูกแล้วอะ
โอ้
<chuckles>
เตาอย่างนี้ไม่ทันกินแน่
ไม่ทันไม่ทัน
ใช่ครับ เพราะว่าเมื่อเช้าก็มีลูกค้า สี่แยกเข้ามาเขาบอกหาไม่เจอ
อืม
ทำป้ายขวางนี่ก็หาไม่เจอก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกัน ต้องทำป้ายข้างหน้า
อ่าแล้วใครแนะนำมาครับ
นั้นน้อยไง
ไอ้แมวไอ้แมวมากิน
อ๋อ
ไอ้แมวว่าเบอร์เกอร์ไก่อร่อยก็เดี๋ยวจะมาซื้อให้ต่ายกินอีกไง
อ๋อ
ก็เลยมาลองชิมดูเพราะเราชอบกินเนื้อไง
ครับ
ไอ้พวกนั้นมันไม่กินเนื้อ
อ๋อ ผมกินเนื้อน้อยอันนี้
คนที่มาซื้ออะที่ชื่ออะไรนะ
บ้านลุงช่วยนะ
ชื่อ เออชื่ออะไรนะชื่อแมวอะ เอาเนื้อเข้าบ้านยังปวดหัวเลย
อ๋อ
ดัดจริตมาเอ้ยออกอากาศไม่ได้ ก็
กำลังสั่งทำกระทะใหม่ครับ
ต้องเตาแบบที่เขาทำสเต็กขายตามเปิดท้าย
ใช่
ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมตัวมันแค่
เหลี่ยมแล้วก็เรียบๆมันจะง่ายในการ
ใช่ มันจะเร็วกว่าด้วย
ใช่ครับง่ายต่อการ
อืม
การทอดเนื้ออะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันเป็นพวกทำอย่างพวกนี้โดยเฉพาะ
รู้ทำง่ายดีแฮะแป๊บเดียว นี่มาตั้งนานซื้ออันเดียวแบ่งคนละครึ่งเหรอ
อย่างนี้ไม่ อย่างนี้ไม่ทันกิน
<chuckles>
อันเดียวพอเปลือง
เดี๋ยวพอ
แบ่งคนละครึ่งนะ
<chuckles> เดี๋ยวถ้าติดใจค่อยมาซื้อใหม่ <laughs>
ให้เขา ให้เขา ให้เขาไอ้นี่ให้เขาตัดแบ่งให้เลยเดี๋ยวทะเลาะกันหรือเปล่า ลุงกินข้าวแล้วไง
ครับ
ลุงกินข้าวเร็ว
กินข้าวแล้วไงก็เลยเอาไปทดลองก่อน มันเย็นแล้วด้วยไง ปกติมันจะกินตั้งแต่บ่ายสาม
อยู่ตรงนี้หาง่าย
แล้วซอสซอสเราก็เอามาจากนู่น
หาดใหญ่
ซอสเนื้ออะไรเงี้ยเรา
หาดใหญ่อะ โอ้ยนี่ ที่หมวยไปซื้อที่ เบอร์เกอร์คิงมัน
Whopper เหรอ
เท่าไหร่ลูกก็เท่าไหร่
Whopper ลูกร้อยแปดสิบ
ลูกเท่านี้เลย
ขายอ่ะ
ให้ป้ากัดได้ทีเดียวเสียไปร้อยแปดสิบ เท่านี้เลย
ไม่ต้องใส่ถุง จะกินเลยค่ะ
ไม่ต้อง
ครับเอาเลย
แล้วกินกินหมดแล้วซื้อใหม่ที่ไปนั่งตรงนู้น
เออถ้าอร่อยจะได้ซื้อเลย
ไปนั่งตรงนู้นเลย นั่งตรงนู้นเลย
อ๋อนี่ยังกันเลยกินเลย
เอาเลยครับเอาเลย
อ่า อันนี้มี หมวยมาอ๋อป้าถ่ายเบอร์ไป
ค่ะไปสั่งได้
เดี๋ยว
ว่าไง ค่ะว่า บอกไง อะไรได้ ไม่ใส่ค่ะ ไก่
โทรสั่งได้แต่ไปส่งไม่ได้ต้องมาเอาเอง
ใช่
<laughs> ไปส่งได้ <laughs> น้องโทรสั่งได้แต่ไปส่งไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> ใครจะไปส่งอ่ะ
ไม่มีคนไม่ส่ง
ก็มีโทรสั่ง
เออ <laughs> เดี๋ยวไว้นั่นก่อน
โทรสั่งแล้วมาเอาเอง
วันนั้นที่หนูจัดงานแต่งงานตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออลุงมา
เออ
อืม ลุงนั่งตรงเนี้ย เห็นเดินกันมาจากทางโน้นอ่ะ เห็นขบวนเจ้าสาวเดินมาจากทางโน้น
จอดรถด้านนู้น
อ่า
ใส่สองอันเลย
ฟ้าอร่อยอ่ะ
อร่อยอะไรกินข้าวมาอิ่มๆกินข้าวมาอิ่มยังอร่อยเหรอ โอเค จะได้รู้ ไหน กัดทิ้ง
อันนี้ อันนี้แบบวิจารณ์ได้นะพี่จะได้แก้ไขได้
จับเองจับเอง
วิจารณ์ได้เต็มที่เลยครับ
<laughs> วิจารณ์ได้นะฮะว่า
เพราะมันเป็น
ขาดอะไรส่วนไหน
สูตรของทางนู้นอยู่แล้ว
สูตรของทางนู้นใช่ไหม
ใช่
หวานไปหน่อย
หวานไปหน่อยใช่ไหม
หวานไปหน่อยแสดงว่าอยู่ที่ซอสแน่เลย
หวาน
อะไรครับ คุณไปใส่รองเท้าดิ ไปดิ
อืมเนื้ออร่อยอ่ะ
หืม
เนื้อหอมหอม
ถ้าไปขายที่เพชรบุรีอะพอดีคนเพชรกินหวาน
แต่ความเผ็ดได้ใช่ไหมครับ
พอดีแล้วเผ็ดกว่านี้ไม่อร่อยแล้ว
ครับ
หวานไปหน่อยแค่นั้น
เป็นที่ซอสว่ะ เดี๋ยวต้องไป หาซอสที่เผ็ดๆอย่างเดียวมา
อืมอร่อยจริงว่ะ
ต้องดูว่ามันมันเผ็ดมันหวานจากอันไหน
ซอสครับ
เพราะว่าต้องลดความหวาน ต้องลดความหวาน แต่เนื้ออร่อยมากเลยอ่ะเนื้อหอมหอม คนไม่กินเนื้อขาดทุนว่ะ <laughs> ของอร่อยไม่กินโหเนื้อแพงๆ อืม โหนี่คนหนึ่งลูกมันก็ต่อจอดเลยนะเนี่ย สามสิบห้าบาทจอดเลยอ่ะ กระดาษนี่ เออเดี๋ยวเอากระดาษให้ เก่งเจ็ด
เนื้อมันต้องผ่าด้วยไงถ้ามันจะเป็นชิ้นแล้วถ้าไม่ผ่ามันไม่ถึงข้างใน
มันหนาเกินใช่ไหมมันจะสุกยาก
ใช่ครับมันต้องผ่า ผ่าแล้วทอดข้างในมันจะสุกข้างในด้วย
ครับวันนี้ลุงใหญ่มากินสเต็กเนื้อ สเต็กไก่
ยังกินไม่หมดไม่ต้องเช็ดยังเลอะอีก
ที่วัดเขาเขียว ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ครับ เดินคุยลุยถ่ายโดยลุงใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปราณบุรี
นี่อยู่อยู่ลูกก็อยู่เลยนะเนี่ย
ที่นี่ปราณบุรีวัดเขาเขียว
อยู่นะ
อยู่เลยลูกเดียว
สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ไปเท้าหนูไปถ่ายเท้าหนูไปดิ
แค่นี้นะ